นอน เป็นเสียงที่เรามักจะเปล่งออกมาโดยทันที เวลาที่เราได้เจอกับสัตว์เลี้ยงของคนอื่น ไม่ว่าจะเป็นน้องหมา น้องแมว และเชื่อกันไหมครับว่า สัตว์เลี้ยงสามารถทำให้เรามีเสียงสองเสียงสามได้ด้วย ไม่ว่าหน้าคุณจะเข้ม ร่างคุณจะดูโหดมาจากไหน ถ้าได้บังเอิญเจอความน่ารักของสัตว์เลี้ยง ก็เป็นอันเสร็จทุกราย วันนี้เพ็ทพาเพลินจะพาไปชมมิตรภาพที่เกิดขึ้นด้วยสัตว์เลี้ยง หมาแมวมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ และมีบทบาทสำคัญในวัฒนธรรมและศาสนาของหลายประเทศ หมาแมวมักจะเป็นสัตว์ที่มีพฤติกรรมที่อิสระ แต่ยังคงมีความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ โดยทั่วไปหมาแมวจะมีพฤติกรรมที่เป็นมิตร และสามารถเรียนรู้และปรับตัวเข้ากับสภาพแวดล้อมได้ดี เคยไปตามที่สาธารณะไหมครับ เวลามีคนพาหมาแมวมา เราจะเผลอมองและใช้เสียงสองเรียก นอน แล้วมีการยิ้มทักทายเจ้าของน้องด้วย บางรายได้ยืนคุยกันพักหนึ่งเลย มันเป็นเหตุการณ์ที่น่ารักจริงๆ น้องหมาน้องแมวแค่มาเฉยๆ แต่ดึงดูดให้คนแปลกหน้าคุยกันได้นานสองนาน ตามหมู่บ้านก็เช่นกันครับ เจอหน้ากันไม่ค่อยได้คุยได้ทักกันเท่าไหร่ พอจูงหมาจูงแมวมาเท่านั้นแหละ คุยกันยาว เรื่องราวแบบนี้อาจเกิดขึ้นกับหลายๆคน มันเป็นโมเมนต์ที่แปลก แต่ดีมากเลยนะครับ แล้วเพื่อนๆเคยเจอโมเมนต์อะไรแบบนี้ไหมครับ นี่แหละครับ สัตว์เลี้ยงทำให้คนอ่อนโยนขึ้นจริงๆ ในครั้งหน้า เพ็ทพาเพลินจะนำสาระความรู้อะไรมานำเสนอ อย่าลืมติดตามกันด้วยนะ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพ็ทพาเพลินในช่องทางอื่นๆกันด้วยนะครับ